ลมแรงครับลมแรงวันนี้ลมแรง ปริญญาภาพยนตร์ลงจอวัดสนวนในนะครับโอ้ลมแรงมากนะฮะดูธงปลิวครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวหนังกลางแปลงและพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็พามาชมคลิปนะครับช่วงติดตั้งเสร็จนะครับผม โอ้ลมแรงจริงๆครับ ดูนะ ติดตั้งเสร็จนะกะว่าน่าจะขึ้นจอนะครับแต่ลมมาแรงเกินไปนะครับ นี่นะ นี่ร้านค้าร้านขายน่าจะเก็บแล้วนะครับผมไม่ไหวกับลมนะฮะ เพราะว่าพายุ เพราะว่าวันนี้นะครับมา พอดีนะครับลมแรงสุดๆเลยนะครับดูธงปลิวครับผมธงปลิว นี่นะสังเกตดูธงได้นะ โอ้แรงมากเลย ดูนะครับแรงขนาดไหนครับผม ดูซะ <laughs> นะฮะ ดูนะครับผม โอ้แรงมากเลย อุปสรรคของหนังกลางแปลงนะครับก็คือลมฝนนี่นะครับผม อ้าว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วลม ใช่ไหม <laughs> ช็อตเด็ดเอาช็อตเด็ดเลย <laughs> โอ้ โอ้ยปลิวเลยนะ
หนักกว่าบ้านใหม่นะ
โอ้
บ้านใหม่ไม่แบบนี้
นี่นะครับผม แรงมากเลยนะครับช่วงนี้เวลานี้นะครับผม โอ้ นี่ฮะ ดีที่ทีมงานยังไม่ขึ้นจอนะครับผม โอ้ ดูครับผม แม่ค้าไม่ไหวแล้วครับต้องเก็บของแล้วครับ ไม่ไหวจริงๆลมมากนะครับดูฝุ่นครับผม โอ้โหต้นโพฮะ โอ้โห วันนี้เป็นคิวของปริญญานะครับ เสี่ยงละ เสี่ยงมากเลยนะครับปริญญาวันนี้นะครับจงลงจอ18 เมตรนะครับนี่ อ๋อ ดูครับ ต้นไม้ต้นมะพร้าวนะปลิว เอายังไงเอายังไง อีกนานแค่ไหนกว่าลมจะสงบเนี่ย นี่นะครับผม ฝุ่นเลยฝุ่นคลุ้ง นี่ครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยว่าจะขึ้นจอนะครับ แต่ลมมาพอดีนะฮะลมมาพอดี ทีมงาน ป้องกันนะครับผม ธงปลิวครับปลิวแรงมากเลยนะ แรงจริง สุดไปเลยครับผม โอ้สุดยอด กับลมนะครับผม ไม่น่าจะมาเลยครับ ทีมงานเตรียมครับ คือป้องกันนะครับมัดสายไฟมัดไฟกระพริบอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวมันจะหลุดตกลงมาครับผมเสียหาย นี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ พาพี่น้องมาชมนะฮะติดตั้งเสร็จเรียบร้อย นี่นะครับเบสข้างละ16ใบนะฮะ ตามนี้นะครับแล้วก็เสียงกลางครับ6ใบด้วยกันนะครับเสียงกลาง แขวนครับผม ไฟสวยนะครับ เอายังไง โอ้ แรงจริงๆครับลม โพนะต้นโพ เสียงดังกระหึ่มเลยนะครับต้นโพ ไม่รู้จะมีฝนหรือเปล่านะครับหรือมาแต่ลมนะฮะ ไม่แน่ใจฮะ ร้านค้าเก็บแล้ว เพราะว่าไม่ไหวต้านทานไม่ไหวลมแรงเกิน ตอนนี้อาจารย์ลีทองจีนะครับ ตามนี้ครับผม ลมน่าจะสงบแล้วครับ โอ้แรงมากเลยครับผมลม จะไหวไหมเนี่ย คืนนี้จะไหวไหม โอ้โห โอ้โห เป็นทีของเป็นคิวของปัญญานะครับ วันที่ลมพอดีนะครับผมวันที่พายุ โอ้ แรงมากครับ ลงวัดสนวนในนะครับ เอาไว้ครูครับยกครูก่อน โอ้แรงจริงๆเลยลม ยกครูครับผม ลมแรงจริงๆเลยครับ มาวันนี้ปริญญา แต่ไม่เป็นไรนะครับป้องกันได้ ถ้าไม่ฝนนะ เพราะว่ายังไม่ขึ้นจอนะครับผม มาทั้งที่ขึ้นจอใหญ่เลยครับจอ18 เมตร แต่ยังจอยังไม่เอาขึ้นนะครับแต่โครงเหล็ก ไม่มีปัญหานะครับครึ่งเหล็กเรียบร้อยนะฮะ ดูเมฆครับมืดมิด ไม่รู้ฝนจะมาหรือเปล่านะครับ ทำไมมาช่วงนี้ก็น่าอาจจะมาช่วงกลางคืน เริ่มสงบแล้วครับเริ่มเบานะครับ ไปดูอีกต่อไปนะครับผม ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนข้างละ16ใบนะครับตามนี้ ลงชุดใหญ่เลยนะครับลงชุดใหญ่ พอดีมา ลมพายุพอดีวันนี้ คนจะปลิวแล้ว แต่บรรยากาศได้แค่นี้นะครับผมลมแรง นี่นะครับตามนี้ ลมแรงมากเลยนะวันนี้ โอ้ นะครับ ปริญญาภาพยนตร์นะครับผม เลย รถสราว นะครับผม รอลมสงบนะครับขึ้นจอ ถ้าไม่สงบก็ขึ้นจอไม่ได้นะครับ ไปดูช่วงกลางคืนนะครับผม รู้สึกว่าจะมีฝนนะครับ ลมแรงมากครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ